ชอบและแบ่งปันความสุขด้วยเฟอเรโรรอเชอร์
ไปกดแชร์อีกรอบนะครับสวัสดีรอบที่ 2นะครับ
ล้ำค่าดังคนที่คุณรัก เฟอเรโรรอเชอร์
หลังจากไล่เมื่อกี้เป็นการเฮ็ดยำของแม่นนะครับ มัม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  สวัสดีครับ สวัสดีรอบสองนะครับผม
อ้ายฮักเจ้า
เจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
น้องฮักอ้ายบ่
พี่แมนมีขนมจีน
ละเนาะ คันน้องบ่ฮัก
มีแต่ก๋วยจั๊บครับ ขนมจีนบ่มี มีแต่ก๋วยจั๊บครับ
เจ้า คนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเขา
โอ้ไปละ ตอนนี้ก็ส่งจับคือเก่านะครับ นี่ครับ
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าเป็นชนเป็นเขา
เสียบปะครับ มามาแม่กำลังสิลงมือ
กัน
ตั้งหน้าตา
คันเว้า จังสัน
ยำวุ้นเส้นหมูสับแมนจักรพันธ์ครับผม
อยากให้ยืนยัน ได้บ่น้อนาง
เบิ่งเครื่องพี่น้อง มีหมูสับมีกุ้ง
ให้ลีลา วดีเฮ็ดหยัง
กุ้งแห้ง
เว้ามาอยากฟังสิเฮ็
สกินมันปะนี่ก็ได้เนี่ย
ด
หอมแก้มอ้ายได้บ่
เฮ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้า
เขาแรงเลยเนี่ยพี่น้อง
เห็นบ่ละเจ้าบ่ฮักกันแค่อ้ายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จังเป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้
เครื่องเยอะแน่นมากเลย
อายยอมตายนำ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้า
จะไปลงแก๊บซะบ่
จากใจ
ทำลงแก๊บไหม
ชัดเว้าไหม
ไปลงแก๊บ
เรวตา
ขายในขอนแก่น
เดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ขยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
มันจางก็ได้เนาะ
ชื่อเรวตา น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคื
แซ่บครับ
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
น อายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตา
มันเป็นน้ำมันเก่าเลยถือกิน
ย
ปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอาย
น้ำมันเนาะ โอ้
ยอมตา
แอดมินหมดจานหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้
ย
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะ
แม่สอนสวัสดีครับ
ชัดเว้า ไหม เรวัดหักอายเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยำวุ้นเส้นหมูสับ
ขยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
พี่แม่เฮ็ดเองแม่ เมื่อกี้แม่ไปใส่ก็ไม่เห็นเขามาเบิ้ง
ชื่อเร วตา
อืม อืม สวัสดีแม่สำครับ ยำจับแจบยั่วๆจ้า คิดถึงจัง ใครอ่ะ ไม่ต้อย อันนี้มากินเผ็ดครับก็เลยเห็นแบบรสชาติจี๊ดจ๊าด ที่จริงแล้วยำวุ้นเส้นนั่น เผ็ดเผ็ดนั่นส่วนมากคนจะกินบ่ได้
ความหอมจากเนสกาแฟ
บ่ไปบ่มีเพื่อนแม่นบ่
ตีมอต้องหลายใหญ่ห้างนะคะสำหรับช่วงนี้ลงโซนเพิ่น
แซ่บๆลูกครับ รับแอดหน่อยค่ะ เอ้า ในเพจมันต้องรับแอดด้วยเหรอ
พี่สาวนะคะสำหรับ
หมายถึงแอดเฟซส่วนตัวหรือเปล่า
อ๋อเฟซส่วนตัวเหรอเฟซส่วนตัวมันเต็มโอ้ยนอน
ติดตามในเพจได้เลย
อืม
สิลมให้เกลี้ยงนี่แล้ว ขอบคุณค่ะ จะลืม
ขอบคุณนะครับที่มารอบสอง
ไปจากใจ
<laughs>
และนับแต่นี้เป็นต้น
ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผม ต่อไปกับสิพยายามอะไรในเพจ เพราะว่ามัน
ส่วน
เปิดกว้าง ถ้าในเฟซมันปิดกั้นมันไม่ค่อยเห็น
และเคยเสียใจ
เนี่ยก็อยากเนาะ นี่ดอก อยากแม่
ละย้อนมันทิ เข้ามา เสียเวลา มันสิยายโอ้ยพอแล้ว
อืม
หมอ พอ โอ้ยเด้
ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ บ่มีพี่ย่า แมวแมน เออแมวอ่ะป่วย
พี่กอยใจนะคะ
ขุมทรัพย์อ่ะไข้ ก็เลยพาไปฉีดยาสมุนบ้าน มานี่ขาอ่อนแรง ตอนนี้ก็นอนซ่วมอยู่
ผู้ใดบ่รู้ผู้ใดเป็นหมันเด้อ
งานครับแม่ ดูดหลายมือจะได้ขายของล่ะ
เคยเป็นแฟนสิปวดแตนแตนแค่ผู้ชายบ่เอาเป็นแฟนยืนบนแฟนแฟนเก่าลืมเขา ลืมเรื่องเศร้าผ่านมาแค่
ขายออนไลน์
เคยเสียใจ
ลืมวิชาเราแม่จะได้ไปเรียนไหม
ให้มันเสียเว
<laughs>
ลา
ข้าจะไปล่ำ
น้องสิเตะเข้าป่าความสวยไปหน้าให้ไอ้มา ไปหาบอลบักลับบักมวนไปหาบอลบักลับบักมวนให้มาส่งเขาหลอดให้มาส่งเขาหลอดให้พ่อแอบผัดเลยพ่อเจ้าเอ้ยเอ้ยก็อูเอาซะดึงให้กระดึงมาโดดปวดปวดพอแล้วพี่กองสุดยอด เรียกเราเพียงไปเราเราสวยเราแค่ผู้มีสไตล์ความรักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเทตอนนี้เราไม่รักหัวใจสวยเลือกสุดมีสไตล์
หมดแล้ว
ลงได้หลายมันแย่งเด็กโซดาเด่นน้ำไหลมันเลยโซดาเด่นน้ำไหลมันเลยหลอกก็เอ็นกินเลยก็เอ็นกินเลยไอ้พ่อถูกใจไปอ่อนน้ำและในสิ่งใดอยากจะเดินถึงเราเดินเกี่ยวเขาโซ เป็นแฟน
ฮะมีแต่พริกแกะ
มีเขา บอกว่าแค่ซะแล้วใจ ไปให้เมื่อซะแล้วเลิกแล้วพอแล้วเช่นเราไม่ตาย ไปซ้ายให้ไปดีนะพี่ไปซ้ายให้ไปดีนะพี่น้องเสียงกว่านี้น้องเสียง
น้องน้องที่ทำงานติดใจจับแมน บอกอร่อยโอ้ยขอบคุณครับ สั่งได้นะครับ สั่งได้ในเพจปลาร้าแมนแอนจับแมนนะครับ มีแอดมินค่อย ส่งโย
ทีมนักดนตรี นะคะเนื่องจากวันนี้ทีมงานทีมโอริโอหน่วยสองมา
ซอยอุดหนุนคนตกงานเด้อครับ
ขึ้นห้านแล้วขึ้นห้านแล้ว อย่าบอก แฟนของฉันเป็นคนศรีสะเกษหน้ามันเปลี่ยนตางงผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวขาวสูงความยาว180พอดี หุ่นบางร่างเรียวอลังใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูจากเรียว
สบายดีครับ
45พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอ ที่มาเข้ามาในงานเขามาสานา บรรยากาศทำให้สองประสานสดใจมองเขาจะเข้ามาเอา ตอนนั้นเขามาควงเขามาเกะ ทางเราเรียบไปบ้านไม่นาน
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บมามาครับ
เขามีแต่คนละส่วนด้วยกันที่กอทอ
ฝากกดแชร์กดไลค์เพจให้ด้วยครับผม
เรียกตัวความเร็วจอสิบ่งอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอสิบ่งอตั้งหลายเทื่อสองพ่อแม่พวกเสือมาเด้อเสือใจ
อืม
มาได้มาเที่ยวงานกันเขาบังตัวเพื่อใจไม่ของดวงเดือนเขาต้องเด่นเดี๋ยวเด่น
ถ้าเปลี่ยนไปเบื้องหน้ารถแดงไปแล้ว
เด่นเดี๋ยวเด่นแต่ว่าคำเลิกรับคน
ซืนหม้อก็
มากาตำรวจมาได้
ย่ำเนี่ยซืน
ตีสาม
ตายจะไปนอนย่ำไหนวะมันเนี่ย
เขาก็จอดมาอาจารย์เด้อ นั่งโต๊ะเดียวรุ่งเช้าจนตีห้ามาเช็คลาสดอย่าเมาอย่าเมาอย่าเมา แต่ความเย็นจะมาเรื่องตอนกลางคืนตะวันขึ้นเขาก็มอง6 โมงตรง หรือรถติดเขาไม่มีทางออก จอดข้างนอกเงินสลับ ทันทีแม่เลยแหลกน้ำของอายมาที่ไหนน้องไม่จะมีแววจนหลงห้องสาวละของมันสนาจนหลง
เผ็ดน้ำข้นมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แล้วอาบน้ำห้องข้าว ไปสิช่วยเอาข้าโดยสารสารของ
เดี๋ยวพี่น้องได้กินให้ กินจานสุดยอด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับผม สวยของมาแล้วจานของมาแล้วมันกินได้ถาดต้อมเนี่ย สุดท้ายแล้ว กินอยู่3คน <laughs> แต่ว่าเจ็บท้องรอบเดือกเด้อ หนูติดตามอยู่ค่ะขอบคุณครับ คิดฮอดหมอลำเด้อ ก็ได้สด หมอลำเองกะโอ้ย จักสิวางไหนพี่น้อง ใจหาย แรกก็เสียใจอยู่ เสียไปใช่ไหมกะโอ้ย เห็นกันหมดทั่วประเทศ แต่ไปก็จิตตกซื่อ ก็เลยเอ้า ไลฟ์สดพบปะพี่น้องกันดอกสนุก หยุดนี้แมน จักรพันธ์สิเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม ก๋วยจั๊บปลาร้าก็ยังขายคือเก่า สั่งได้ในเพจครับ พิมพ์คำว่าปลาร้าแมน จักรพันธ์แอนด์จั๊บแมนครับ ขายคือเก่า คุยได้อิ่มคัก จนว่าหิวนำ ไปหาแนวกินก่อนดอก <laughs> เบิดแล้วพี่ยา ต้มจั๊บเด้อ กินเด้อ เกลี้ยง หมดแล้ว ยังแต่บักพริกบัดนี้ อย่าสัตว์ออกเลย สวงเลย อยู่ได้แล้วบัดนี้ เอาออกไปเก็บเนี่ย หิวนำ <laughs> หมดแล้ว หมดเลยถาดหนึ่ง อิ่มแล้ว จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้นำเลยครับ สวัสดีนะครับ พี่พร คิดฮอดเด้อ ฟ้าวกลับมาหาข่อยแหน่ ฮู้จักว่าเดี๋ยวนี้ ข่อยตกงาน <laughs> คิดฮอดทุกคนนะครับผม คิดฮอดแฟนคลับ คิดฮอด FC ทุกคนนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามในเพจ กดไลค์กดแชร์เพจให้นำนะครับ ว่าประกาศโควิดนี่แมนสิเฮ็ดหยังนะครับ ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ คิดฮอดทุกคนเด้อ บ๊ายบายครับ เผ็ด ไปกินน้ำก่อน